คุณวาวาถามว่าลัคนาตุลมีเสาเป็นราชาโชคทำไงให้มันให้คุณเขี้ยวครับ ดาวเสาร์เนี่ยมันขี้งกนะรู้ป่ะมันคิดเยอะมันเครียดมันจริงจังมันซีเรียส เป็นราชาโชคคือมันอยู่ในเรือนกดุมภะถูกต้องไหม ลัคนาตุล ดาวเสาร์เป็นราชาโชคคือดาวเสาร์อยู่ในพิจิกพิจิกเป็นกดุมภะของดาว ของลัคนาตุล ทำไงให้มันเกิดราชาโชคต้องทำแบบเสาร์ก่อน เขี้ยวขี้ตืดขี้งกมองถึงความคุ้มค่าประโยชน์ไม่ใช้จ่ายง่ายไม่สุรุ่ยสุร่าย นั่นแหละจะเกิดความราชาต่อกดุมภะต่อทรัพย์สินเราแปลว่ายิ่งเคี่ยวยิ่งประหยัด ยิ่งคิดเยอะเรื่องเงินคุณจะยิ่งมั่งมี แค่นั้นเองแม่นะตัดเป็นคลิปไปลง TikTok เนาะ มันได้ประโยชน์อยู่นะเนี่ยอยากดูค่าครูเท่าไหร่คะ ค่าครูถ้าดูดวง ดวงละ999ต้องจองคิวนะครับเพราะว่า คิวเยอะคิวเยอะ คิวล้างจานรดน้ำต้นไม้ตัดหญ้าครับไม่ใช่คิวดูดวง ถ้าอยากดูก็หลังไมค์มานะครับแล้วก็นัดคิวกันจริงๆคือต้องจองคิวเพราะว่า ต้องจัดระเบียบหน่อย นะครับ คุณอายบอกว่าพระพิฆเนศครับนั่นแหละครับไหว้พระพิฆเนศครับสาธุนั่นแหละ คุณณัฐิสร ถามว่าถ้าลัคนาตุลเกิดวันอาทิตย์ศุกร์มร